โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคน <laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark นะครับผมแล้วก็ได้รับโค้ดเรียบร้อยนะห้าร้อยเพชรนะครับ ก็ขอบคุณคุณเฟรมนะครับผมเนาะที่ช่วยกรอกโค้ดให้ผมเกือบหลายโค้ดเลยนะ ขอบคุณจริงๆนะครับผมเนาะก็อ่ะเดี๋ยวไปกันนะครับวันนี้อ่าโอเครับเพชรไปครับผม อืมวันนี้ก็เป็นเลิกงาม <laughs> เลิกงามอีกแล้ววันนี้เป็นวันดีนะครับผมเนาะวันนี้จะมาเล่น Cookie Challenge โดนัทนะครับผมเนาะ <laughs> หลายๆอ่าหลายๆคนอาจเอ้ยพี่ทำไมพี่มาลงอะไรตอนนี้ทำไมเพิ่งมาลงกันตอนนี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับ <laughs> พอดีอ่างานรัดตัว จริง ๆ แล้วงานไม่รัดตัวครับ แต่เวลาผมหาไม่ได้เฉยนะครับผมเนาะก็นะเดี๋ยวมาเล่น Cookie Challenge โดนัทกันนะครับผมเนาะเพราะว่าอีกสองวันนะครับ ก็จะมีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามา ก็น่าจะเป็นคุกกี้ Legendary ตัวใหม่นะครับ ก็ใครที่ดองเพชรไว้ก็อายินดีด้วยนะครับผมเนาะอาจจะได้ใช้ตัวโหดๆแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมไปพูดเยอะแล้วนะไปเลย อืมนะครับ ของที่ผมใช้ก็จะเป็นอ่าหมีน้ำแข็งนะครับเนาะเนี่ยเกล็ดหิมะอ่าตุ๊กตาหมีผีหรือหมีอ่อนโยนนะครับ แล้วก็ลูกโป่งแอปเปิลนะครับผมเนาะอ่าพร้อมแล้วก็ go นะครับเนาะเพจเจ็ดนะครับเพจเจ็ด candy สี่แล้วก็เอ้ยเพจแปด candy สี่ตัวเจ็ดนะครับเนาะอ่าอาจจะเร็วไปหน่อยเดี๋ยวผมไปสรุปช่วงท้ายใหม่เนาะอ่าเมื่อกี้มันพูดเร็วไปนะครับ <laughs> โอเค อืมอ่าอีกสองวันตอนนี้ผมก็อ่าผมน่าจะทำเพชรได้ประมาณสักอ่าเกือบสองแสนแล้วนะอาจจะได้เวลห้าเลยหรือไม่ก็ ตอนเนี้ยผมลังเลอยู่ว่าผมจะเอาคุกกี้ตัวใหม่เวลห้าหรือว่าผมจะเอาอ่าแค่เวลสี่ดีแล้วค่อยเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอ่าผมไม่ได้รีบอะครับเนาะเพราะว่าตัวผมเป็นผู้เล่นใหม่อะครับเลยต้องถ้าผมใช้เพชรหมดไปกลัวว่าอ่าจะไม่มีเพชรไปปั้นตัวอื่นนะครับผมเนาะอืมก็เลยคิดว่ากะว่าจะเอาแค่เวลสี่ก่อนนะครับแล้วก็เล่นๆเก็บๆไปเรื่อยๆให้มันเวลห้าเนาะอ่าแล้วค่อยๆแบบ ก็คือเราจะประหยัดงบประมาณไปเยอะอะครับเนาะเพราะว่าเวลห้านี่กว่าจะเวลห้านี่โอ้โหเยอะนะอ่าจะได้ไปประหยัดงบประมาณด้วยนะครับเนาะอืมก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะครับผมเนาะแต่ที่ผมเล็งไว้คือจะมีปั้นเวลห้าไปเลยกับอ่าเอาแค่เวลสี่ก่อนแล้วค่อยแบบอ่าแล้วค่อยทำไปเรื่อยๆเพราะว่าสนามแข่งเราก็รู้กันนะครับเนาะว่าอ่าเขาให้เวลาประมาณเกือบเดือนเกือบสองเดือนนะครับเนาะสนามแข่งในอ่าในสนามแข่งนะครับเอ็มแลนด์นะครับเนาะอ่าแล้วผมไปเห็นเว้ยว่าเขาเอาใหม่มาผมอันเนี้ยผมถือว่าเป็นระบบที่ดีผมอันนี้ผมชอบนะครับนะที่ทีมงานเราเข้ามา ก็คือเป็นระบบที่เกี่ยวกับ เอ็มแลนด์ปกติแล้ว เอ็มแลนด์จะตัน diamond แล้วได้เพชรประมาณ ห้าพัน หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ แต่ตอนเนี้ยคือจะมีติด top ร้อยและได้ฉายานะครับ ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยมันทำให้เป็นแรงผลักดันนะทำให้คนที่เขาแบบอ่ามันมันได้มันได้แข่งกันนะครับเนาะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยดีนะ อันนี้ผมก็เลยแบบเฮ้ยกำลังลังเลอยู่ว่าจะยังไงดีนะครับเออผมผมต้องคิดไงเพราะว่าถ้าผมจะไต่ติด top ร้อย เอ็มแลนด์ผมก็ต้องอ่าคิดหน่อยว่าจะไปแนวทางตัวยังไง เพราะว่าผมผมไม่ได้มีตัว max เหมือนคนอื่นนะเนาะก็เลยต้องคิดเผื่อไว้หน่อยเนาะแต่ถ้าขยันเล่นก็น่าจะได้นะครับผมเนาะอืม ก็เลยคิดว่าระหว่างนี้จะเอาเวลสี่หรือเวลห้าดีนะ <laughs> โอเคแล้วนอกเรื่องไปเยอะอะแต่มาคุกกี้ challenge ตัวโดนัทนะครับผมเนาะ ก็ผมคิดว่าใครที่อ่าดูโดนัทก็น่าจะได้รู้หลายๆช่องนะเพราะว่าผมมาทำช้าด้วยนะความสามารถ candy ก็จะเป็นเมื่อเราเนี่ยเก็บอ่าครบสามรอบบนหัวครับก็จะเป็นพุ่งนะครับคล้ายๆแบบเราเก็บลูกไฟนะอ่าแต่อันนี้จะเป็นการหมุนนะครับเนาะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหน่ารักนะอืม <laughs> ผมว่าน่ารักดีนะอ่า แล้วก็เนี่ยครับอ่าจะปล่อยนะครับพอครบรอบจะปล่อยคล้ายๆแบบอ่าเลเซอร์นะครับเลเซอร์โดนัทนะเลเซอร์วงกลมนะครับผมเนาะอืม <laughs> อ่า โอ้เพลินดีเพลินดีนะครับ <laughs> อ่าโอเค อืมนะอ๋อจะพูดอะไรต้องเมื่อกี้กำลังจะนึกอ่ะตอนนี้จะพูดเรื่อง skin นะครับเอ้ยว่าตอนแรกผมกะว่าจะเอา skin limited นะแต่ผมคิดว่าเอ้ยเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีให้แลกในร้านดาวนะครับผมเนาะแลกตอนไหนก็ได้นะผมคิดว่าอาจจะมี limited มากกว่านี้นะครับเนาะก็เลยแบบเอ้ยเพราะว่า <laughs> ผมไม่ใช่สายเติมอะครับเวลาจะแลกอะไรก็ต้องคิดนิดนึงอะเนาะอ่าก็เลยแบบอู้เจ็ดสิบดาวนี่เสียดายนะครับว่าจะเก็บได้เนาะอืมผมไม่ใช่สายเติมอยู่แล้วนะผมสายผมเติมแบบแต่ผมเติมแบบอ่าผมเติมพวกเอ่อเขาเรียก Royal Club อะเนาะอ่าแพ็คไหนที่มันแบบคุ้มๆผมก็เติมนะแต่ผม <laughs> ไม่ได้มีงบเยอะไงผมก็เลยต้องประหยัดหน่อยนะอ่าเรื่อง skin นี่ผมอาจจะเอาไว้ก่อนนะครับอาจจะยังไม่แลกมั่วซั่วเนาะเพราะว่าแบบหาที่มัน limited จริงๆนะครับที่มันหาไม่ได้เนาะเราอาจจะแลกกันนะครับเนาะผมว่ามีนะครับเนาะมีแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่เร็วๆนี้แต่ผมคิดว่าน่าจะมีอ่ะเนาะอืม <laughs> ผมก็เลยเอาเผื่อไว้ก่อนนะครับเนาะอ่าเพราะว่าผม <laughs> ไม่ใช่สายเติมเนาะแต่อนาคตอาจจะเป็นสายเติมก็ได้นะไม่แน่ <laughs> อ่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าอ่าเรา อ่าบางทีผมเออทำงานได้อะไรอะไรเงี้ยเนาะได้เงินจาก YouTube มาก็อาจจะมีเปย์บ้างอะเนาะอ่าแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ <laughs> อืมโอเคแหมพูดกันเยอะนะ ใกล้จบแล้วโอเค อ่าห้ามชนนะครับเพราะชนไปแล้วคะแนนจะหายเนาะอืม โอ้ยไม่ถึง นิดเดียว อ่ะโอเคนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเซตนี้นะจริงๆแล้วมันถึงนะครับว่าแต่ผมเก็บไม่ละเอียดเฉยๆนะครับผมเนาะก็ <laughs> อ่ามันขาดนิดเดียวอ่ะเนาะก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะก็ผมคิดว่าอ่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องเป็นต้องใช้เพจเวลแปดก็ได้นะครับเนาะใช้แบบเป็น candy เวลห้าก็ได้เพจเวลสี่เวลห้าเนาะแต่ candy ผมไม่ไหวครับเนี่ยเราก็รู้ว่าซื้อผงมันเปลืองเนาะโอ้แล้วกว่าจะตีติดแต่ละที <laughs> ยอมใจใช่ไหมก็เลยแบบอ่ะผมเวลสี่แล้วก็ลองอัพเพจไปดูก็โอเคนะครับผมเนาะอืมสำหรับ <laughs> คลิปนี้นะ Cookie Challenge ก็อ่าไว้เท่านี้นะครับแต่จริงๆแล้วถึงนะแต่ผมเล่นไม่ถึงก็ต้องขออภัยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกัน สวัสดีครับผม